หลังจากนอนสมไปหลายวันนะคะ ทุกคนเห็นว่าพี่นีไม่ได้ลุกขึ้นมาทำคลิปอะไรเลย อันนี้เมื่อวานนี้เนาะ ไปซื้อปลาว่าลูกชายจะกินปลานะ พี่นีก็ไปเจอปลาลดราคา ราคาเก่าเขาเออยี่สิบสี่สามสิบเนาะ ก็ได้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำการนึ่งนะคะ แวะ แวะซื้อพริกนะคะทุกคน ราคาเดิมก็จะเป็นเอ่อ สองแฟงเก้าห้านะคะ อันนี้ก็ลดมาเหลือหนึ่งแฟงพี่นีก็เลย เอามาสามแพ็ค เดี๋ยวพี่นีจะเอามาปั่นเอาไว้นะคะทุกคน ผักสลัด เราก็จะทำการล้างเนาะ ผักชี แฟงห้าสิบนะคะทุกคน นี่สลัดที่เราล้างแล้วเนาะ พี่นีก็ซื้อกุ้งมานะคะ กุ้งเล็ก เดี๋ยวจะทำค็อกเทลนะคะ ให้ลูกชายกินกับสลัดเนาะ ทีนี้พริกที่พี่นีเออ ล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะเอามาเด็ดฟั่นเนาะ สามแฟงก็ได้เยอะนะ จากปกติเออ สองแฟงเก้าห้านะคะทุกคน ก็ลดลงมาหนึ่งแฟงเก้าห้าเนาะ เราก็จะได้พริกไว้กินเนาะ อีกสักแป๊บมันก็จะเสียเนาะ อันนี้ล้างดัด <laughs> เด็ด <laughs> เด็ดฟั่นออกแล้วนะคะทุกคน ครัวเล็กมากนะคะทุกคน แต่เรา ตั้งกล้องตรงนี้นะคะทุกคน มันก็จะเป็นแสงเนาะ แสงสะท้อน พี่นีก็ จะมา ทำเมนูเนาะ ก็จะมาเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราก็มาคุยกัน หลังจาก หลังจากพี่นี ไปเดินภูเขาเนาะ สามวัน ไข้ขึ้นนะคะทุกคน เจ็บ เจ็บมันโดนทุบโดนตีเนาะวันนี้ ลูกชายบอกมาม่าอยากกินเออ อยากกินปลานึ่งเนาะ พี่นีก็เลย ก็เลยจัดการเนาะแล้วทีนี้ ซื้อผักสลัดซื้อมาเยอะเลยนะคะทุกคน <laughs> ซื้อมาเยอะ พี่นีก็จะมาทำเออค็อกเทลกุ้งค็อกเทลเนาะกุ้งเล็กเนาะ ก็ซื้อสลัดหัวนี้มา สองแฟงห้าสิบผักแพงนะคะทุกคน กอนี้ สองแฟงนะคะสองแฟงเก้าห้านะสาม สามแฟง สองแฟงเก้าห้าก็ตีละสามแฟงเนาะ ตอนนี้พี่นีซื้อพริกมานะคะ เราก็จะทำพริกอันนี้เราจะทำอะไรมากไม่ได้เนาะ เราก็ จะเก็บไว้นานไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาลดราคามาก็อีกวันสองวันมันก็จะเสียถ้าใส่ตู้เย็นแล้วพี่นีก็เดี๋ยวจะเอามาปั้นนะคะทุกคน ล้าง ล้างเรียบร้อยนะคะไหลน้ำอยู่แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำนะซับซับ <laughs> จัดจัดจานปลาให้ลูกชายก่อนนะคะทุกคน พี่นีก็ต้มไข่เนาะเดี๋ยวก็จะเอา มาทำเอ่อค็อกเทลคาเวทด้วยเอ่อกุ้งนะคะ กุ้ง อันนี้ปลาเรานึ่งเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวจะจัดจานให้ลูกชายนะคะทุกคน <laughs> ทำ ทำซอสกระเทียมกับมายองเนสด้วยนะคะทุกคน เพราะว่า ไม่รู้เขาจะกินป่ะแต่พี่นีชอบเนาะ ชอบกินพี่นีก็จะมี กุ้งเล็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกัน ซอสถั่ว ซอสถั่วของพี่นีนะคะทุกคน ครัวมันเล็กนะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็ทำให้ลูกชายเสร็จเนาะเพราะว่า เขากินเขาตื่นเมื่อวานเขาไปจัดปาร์ตี้มานะลูกชายนะทุกคน แล้วเขาเออเขากิน รอบเที่ยงรอบเย็นพร้อมกันเนาะตอนกลางคืนเขาก็ กิน ลดความอ้วน นี่คุณแม่ก็จัดเสร็จแล้วอันนี้ป้าเนาะ กุ้งเส้นหมี่เนาะ ซอสกระเทียม เดี๋ยวเขาก็จะไปกินเนาะเขาชอบกินเขาอยากกิน ซอสอันนี้ด้วยนะแต่มันไม่มีที่ ไม่มีที่วาง <laughs> ซอสถั่ว เนาะ ก็ ผักก็มีหลายอย่างเนาะแต่พี่นี วางให้เขาหยิบเอาเองอยากให้เขามาเอา เดี๋ยวรอบของพี่นีต่างหากเนาะเดี๋ยวของพี่นีต้องแซ่บๆเนาะพี่นีต้องเผ็ด เพราะพี่นีก็อยากกินมานานเนาะห่อปลาปลาห่อผักเนาะ ตอนแรกพี่นีก็จะเอาเออปลาที่มันเป็นตัวมันลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ ปลาเออเป็นตัวแล้วตอนนี้เออ <laughs> เออเออเนี่ยมัน เออเออเนี่ยเนาะ เพราะตอนนี้ปลาของพี่นีมัน มีก้างเนาะลูกมันกินไหมนั่น เราปลาแบบนี้ ดีฝ่าเนาะนึ่งแล้วก็จับเข้าปาก ห่อกินได้นะคะทุกคน คือเราห่อ ชุบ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 อันนี้กับเส้นหมี่เนาะเส้นหมี่ปลา ให้ลูกชายเขามาเอาเนาะบอกเลโอมายกแล้วก็มาเข้ากล้อง โอมยังไม่หล่อ พบกันคลิปหน้านะคะทุกคน